สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอาจารย์ยุทธนะครับวันนี้จะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีธนูนะครับ ประจำเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนูนะครับในเดือนกันยายนนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าก็ถือเป็นข่าวดีในหลายๆราศีนะครับเพราะมีหลักโหราศาสตร์นะครับ ร่วมมาปะปนประกอบไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น ดาวพฤหัสบดีทับตัวเองดาวเสาร์เรื่องของการเงินก็มาทับในหลักโหราศาสตร์เรียกว่า เอกนละเกณฑ์นะครับแปลว่าตัวท่านเอง รอบนี้นะครับมีโอกาสนะครับที่จะได้พบปะหรือว่าสังสรรค์กับญาติพี่น้องที่เคยห่างหายกันไปนานรวมไปถึงมีโอกาสนะครับเรื่องของการเงินนะครับจะกลับเข้ามาที่จะมีโอกาสได้ดีขึ้นถ้าท่านใดทำเกี่ยวกับอสังหาปล่อยเช่าที่ดินซื้อขายในหน้าช่วงนี้ดวงนี้เหมาะสำหรับชาวราศีธนูนะครับหรือถ้าท่านใดบอกเงินเก่าที่เคยให้คนอื่นยืมไปรอบนี้ จะทวงได้ไหมเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะแห่งการทวงนะครับสามารถทวงได้เลยนะครับสำหรับชาวราศีธนูเงินไปลองไปทวงหยิบยืมแต่อาจจะไม่ได้เต็มในครั้งเดียวเคยยืมไปหมื่นนึงเมื่อสามเดือนก่อนขอคืนอาจจะได้คืนมาก่อนสัก เจ็ดพัน หรือ ห้าพัน นะครับค่อยๆทวงใจเย็นนิดหนึ่งนะครับนี่คือข้อดีรวมถึงการเงินนะครับที่เคยลงทุนไปที่เคยปล่อยเช่าที่เคยลดราคารอบนี้ก็จะกลับมาขึ้นราคา ได้เหมือนเดิมสำหรับชาวราศีธนูถือว่าเป็นเป็นในจังหวะทิศทางมุมดาวที่ดีนะครับต่อมาเรื่องของความรักนะครับไม่พูดไม่ได้ช่วงตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังไปนะครับ เรื่องของความรักนั้นจะดีนะครับจะดีขึ้นเรียกว่ามีคนเข้ามารายล้อมรุมจีบเยอะขึ้นกว่าเดิมสำหรับคนที่โสดอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดคนที่แต่งงานมีคู่แล้วก็อาจจะมีคนมาชวนลงทุนร่วมหุ้นสัญญาพอลงทุนร่วมหุ้นเสร็จแล้วเกิดเงินเป็นกำไรมากมายอีกนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของชาวราศี ธนูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่บอกว่าอยู่กันเป็นครอบครัวสองคนงั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะเดี๋ยวคู่ครองของท่านอาจจะเนื้อหอมขึ้นมาก็ได้อันนี้ก็ต้อง ระมัดระวังย้ำเตือนนิดนึง และที่สำคัญถ้าเกิดจะให้เราแจ้งว่าราศีธนูมีอะไรจุดใดที่จะต้องระวังนะครับแน่นอน ชาวราศี ธนูอย่าเพิ่งรีบร้อนลงทุนโครงการหรือโปรเจกต์เพราะว่าช่วงนี้นะครับดาวบริวารจะนำโทษมาให้ ระวังบุตรหลานบริวารนะครับไม่ว่าจะเป็น มีชีวิตไม่มีชีวิตมือถือโทรศัพท์รถยนต์อะไรพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้เพราะเกณฑ์พวกนี้มันจะมาทำร้ายดวงชะตาของคุณนะครับทำให้คุณต้องเสียเงินเสียทองเสียนู่นเสียนี่เสียนั่นแต่ถ้าคุณระวังดีแล้วเกณฑ์นี้ไม่เกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณที่เหลือคุณดีหมดนะครับอันนี้ก็คือจุดที่ต้องย้ำเตือนสำหรับชาวราศีธนูในเดือนของกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับท่านใดที่ถูกใจคำพยากรณ์ของผม ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ กดแชร์รวมถึงกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาด คำพยากรณ์ดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับวันนี้ก็ขอลาชาวราศีธนูทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ